ดีจังมีคนใจดีเอาข้าวมาให้กินด้วย เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้หนูเอาไปให้ลูกนะลูกคนท้องแป๊บหนึ่งนะคะ คนท้องอันนี้ของลูกหนูเดี๋ยวแม่ใส่ถุงให้นะ หนูกินไปก่อนนะลูก มีตับไส้กรอกลูกชิ้นให้หนูด้วย อ่า แล้วก็น้ำซุปใส่ไข่นะคะ ของลูกหนูเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ กินเลยลูก วันนี้มีตับให้หนูด้วย กินให้หมดนะคะ คนท้องของลูกหนูมีแล้วนะคะ กินเลยลูก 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 อันนี้ของลูกหนูนะคะ อันนี้ของลูกหนู ของลูกหนูก็อาหารเม็ด ใส่น้ำซุปที่ใส่ไข่นะ อ่า แล้วก็มีไส้กรอกกับลูกชิ้นฉีกให้ด้วยนะคะ กินให้หมดลูก เอาน้ำซุปไหม แม่น้ำซุปให้ลูก หนูชอบกินน้ำซุป น้ำซุปใส่ไข่ กินเลยค่ะ กินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก กินก่อน ยังไม่ต้องห่วงลูกลูกหนูลูก กินให้อิ่มก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ลูกลูก กินก่อนลูก คนท้องกินก่อน เอาไปให้ลูกเลยเหรอ โชคดีนะลูกนะ พาคุ้มครองนะลูก ระวังโดนแย่งนะลูก เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้ปลอดภัยนะลูกนะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ กินน้ำก่อนลูก เดี๋ยวค่อยกินอาหารลูก แล้วเพื่อนหนูอีกตัวหนึ่งไปไหน แล้วคุณนายไม่อยู่หรอวันนี้ กินน้ำเยอะๆลูก อากาศร้อน พร้อมยัง น้ำตาลคิดถึงแม่ป่ะคะ เออ หนูคิดถึงแม่ป่ะคะ เมื่อกี้แม่แวะไปให้คนท้องกินข้าวมา แล้วก็เอาอาหารใส่ถุงให้คนท้องไปฝากลูกด้วย อ่ะ มาพร้อมยัง มาค่ะ กินลูก กินเลย มีไส้กรอกด้วย มีลูกชิ้นด้วย น้ำซุปใส่ไข่ป่ะ หนูไปกินไปลูกป่ะ คุณนาย คุณนายมาแล้วเหรอ คุณนายมาแล้วเหรอ มากินข้าวมาลูกมา คุณนายมานี่มากินข้าว เร็ว เนี่ยน้ำตาลกินอยู่เนี่ยลูก มาคุณนายมาเร็ว น้ำตาลให้คุณนายกินด้วย คุณนายมาเร็วมากินเร็ว หนูไม่กินนะลูก คุณนายมากินเร็วลูก เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำตรงนั้นให้นะลูก เดี๋ยวแม่ล้างภาชนะให้ นายมากินแล้ว ตาลอร่อยไหมคะ ตาลอร่อยไหมคะ เออ ถ้าฝนตกต้องหาที่หลบฝนดีๆนะ เดี๋ยวไม่สบายนะคะลูก คุณนาย มาเร็วมากินแล้ว คุณนาย แม่ไม่ประเคนนะ หนู คุณนายมากินแล้ว สรุปแล้วแม่ต้องประเคนใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะให้คุณนายกิน กินกับเพื่อนไป เออ กินไปลูก โอ้ย ต้องประเคนด้วย หนูแบ่งกับคุณนายกินไปก่อน โอ้ กุ๊กกุ๊กมาขออาหารเหรอลูก อ่ะ กินเลยค่ะ อ่ะ แม่โปรยให้ลูก ลูกๆหนูมาแบ่งกันกินเลยลูก กินเลยลูก เออ พวกหนูก็มีหัวใจใช่ไหมหนูก็หิวเป็นใช่ไหมกุ๊กกุ๊ก กินเลยลูก น้ำตาลกินเยอะๆลูก แล้วเพื่อนหนูอีกตัวไปไหนอ่ะ อืม น้ำซุปมีไส้กรอกด้วยคุณนายกินไปเลย กินเลยลูก กินเยอะๆ น้ำซุปใส่ไข่ด้วยนะ อืม กินลูก ต้องประเคน อืม ต้องประเคน คุณนายนอนกินอร่อยเลยใช่ไหมคะ กินให้หมดลูก หนูเพิ่งมาเหรอคะ กินเลยลูก แม่เอาน้ำใส่ให้ใหม่ละ กินเลยลูก เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวแม่เติมให้ คุณนายนอนกินมีความสุขมาก <laughs> ต้องประเคนตลอดคุณนาย <laughs> หนูกินไปลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก กินไป น้ำตาลกินให้อิ่มนะลูกนะ วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันก็หิวลูก อ่ะ แม่เติมให้นะคะ เออ กินไปลูก กินไป กินให้อิ่มลูก กินให้อิ่มเลย เหลือไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่เทไว้ให้ แม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะตรงนั้นน่ะ กินไปลูกกินไป เออ รักรักรักกันรักกัน ห้าโมงครึ่ง รักกันรักกันนั่นแหละจะเล่นกับแม่ลูก มันจะเล่นกับแม่เหรอคะ เออ ดูดูกระดิกหาง <laughs> จะเล่นกับแม่เหรอเออ ขี้เล่นนะเราอ่ะ ขี้เล่นนะเราอ่ะ เดี๋ยวดูคุณนายก่อน คุณนาย หนูมีขี้ตาแม่แกะขี้ตาออกให้ลูกไหมคะ ไหนแม่ดูสิ ไหนดูขี้ตาสิ ไหนแม่แกะขี้ตาออกให้ไหมคะ อุ้ย อ่ะกินคุณนายกินอ่ะ เดี๋ยวแม่แกะขี้ตาให้ เออเออกินไปลูกแบ่งกันนะ อืม เดี๋ยวแม่ดูสิ แม่แกะขี้ตาออกให้ เออแม่ไม่รังเกียจลูก เออออกละ กินไปลูก กินไปนะคะ หนูแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะ ล้างภาชนะใส่ให้แล้วนะ เรียบร้อยนะ ทำอะไรเดี๋ยวแม่ดูซิ คันอีกแล้วเหรอ ทายาม่วงไหม เอาป่ะเดี๋ยวแม่ทายาม่วงให้เอาไหม แป๊บหนึ่ง หนูนอนท่านี้แล้วแม่ทาข้างหลังไม่ได้เนี่ย แม่ทาให้บ้างแล้วบางส่วนเนี่ย เนี่ย ทำดีๆลูก ทำดีๆ เนี่ย แม่ทาให้แล้ว อ่ะลุกขึ้นมาดีๆสิ <laughs> ดูดู อ่ะดีๆลูกดีๆ เดี๋ยวแม่ทาให้ดีๆข้างหลังอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ทาให้ บอกแม่ขอกินอีกได้ไหม มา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  น้องไก่มากินนี่ลูก ไก่มาค่ะ อ่ะแม่เทให้เนี่ย อ่ะไป ไปกินกับลูกๆนะคะ จิ๊บจิ๊บเออ กินซะลูก พวกหนูฉลาดรู้ว่าแม่มาได้กินใช่ไหม อาจารย์เอ๋ลิ้นม่วงอีกแล้ว ไหนแม่ดูไหนแม่ดูลิ้นม่วงว่ะไหนดูเจ๊เอ้ยลงไปนอนเลย ลงไปนอนเลย ไหนแม่ดูแม่ดูลิ้นม่วงว่ะ ลิ้นสีม่วงเลยทำไมน่ารักอย่างเงี้ยหมาตัวเนี้ยหืม ทำไมหมาตัวนี้น่ารักอย่างเงี้ย ลิ้นสีม่วงเลยเราอ่ะเออ <laughs> ทำไมหมาตัวนี้น่ารักอย่างเงี้ยแม่ทาให้แล้วนะหายคันแล้วใช่ไหมที่หลังอ่ะ แม่ทาแผลให้เยอะแยะเลยวันเนี้ยนะใต้รักแร้ด้วยนะเออ พาคุ้มครองนะเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองลูกนะ อย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนนะลูก อยู่จนสิ้นอายุขัยพวกหนูเลยนะ ดูแลเพื่อนดีๆนะลูกนะ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัยนะลูก นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาข้าวมาให้อีกนะคะ โอเค คุณนาย แม่ไปแล้วนะ